สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวสาอีกแล้วนะคะ คนเก่าคนเดิมนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในช่วงของสลากพารวย NEWS ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารดีๆ ข่าวสารเด็ดๆนะคะ จะมาเล่าสู่กันฟังค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราไปกันที่จังหวัดนี้เลยค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณยายคุณตาดวงเฮงค่ะ รับโชค 12 ล้านคุณผู้ชม โอ้โห อิจฉามากๆเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ 16 ธันวาคม 2564 นะคะ บอกเลยว่าใครถูกกันบ้างสำหรับตายายคู่นี้นะคะ เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ถูกหวย 12 ล้านครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้เล่าว่าตอนกลางคืนนะคะ ก่อนที่จะได้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ ก็ได้ฝันค่ะว่ากอดถังอุจจาระค่ะ แล้วก็บวกกับว่าตัวเองเนี่ยอยากจะไปสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะ ก็เลยโอ๊ยไม่รู้จะเอาเลขอะไรไปตีรันฟันแทงต่างๆนะคะ ก็เลยได้เป็นเลขรางวัลที่ 1 นั้นมานะคะ แล้วก็ถูกหวยทั้งหมดนะคะ 12 ล้านบาทดวงดีโชคดีมากๆเลยนะคะทั้งนี้เนี่ยนะคะ คุณตาเนี่ยก็เล่าว่าเดี๋ยวจะเอาเงินส่วนหนึ่งนะคะ ไปใช้หนี้ธกสนะคะ ใช้หนี้ธนาคารนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะเก็บตังค์ส่วนหนึ่งไว้ซื้อที่ซื้อนาต่างๆ เพราะว่าคุณตาบอกว่าคุณตาไม่ค่อยมีที่นะคะ เหมือนคนอื่นเขา แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้ทำการแก้บนอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าคุณตาไม่ได้ทำการแก้บนที่ไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะเก็บไว้ใช้ในอนาคตต่อไปด้วยนะคะ บอกเลยว่าดวงดีมากๆเลยนะคะ ใครอยากดวงดีแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะ เว็บไซต์สลากพารวยค่ะ เลิศมากๆ ปังมากๆ ยืนหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะวสาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ